ทุกท่านเด้อครับ เป็นยังไงเนาะพี่น้องโชคหมานน้ำเสียนบ่ครับ ที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์แต่ว่าพศก็ต้องขอโทษขออภัยครับบ่ได้ลงให้เพิ่นเพราะว่ามื้อนั้นเดินทางจากเชียงใหม่นะครับ ก็เลยบ่มีเวลาลงก็เลย พี่น้องก็เลยบ่เห็นนะครับ ต้องขออภัยหลายๆครับ เข้าบนล่างนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เซียนเพิ่นก็พร้อมนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับให้พี่น้องสุขๆมันๆกันคือเก่าเนี่ยแหละครับ ให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับ ปีใหม่แล้วครับ ให้ เพิ่นบอกว่าถ้าสุขภาพดีสุขภาพจิตดีเราก็สามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เอาครับหวังว่าพี่น้อง FC ทุกคนที่ เข้ามาให้กำลังใจกัน ให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านนะครับ ไปชมนำกันว่าเซียนมันได้ตัวใดนะครับ
ผมคนละสูตรบ่เซียน
เอามากันเลยพี่เลย
ฝากเด้อพี่น้อง
เก่าเพราะว่าจอเก่าห้ามที่มาเก่านี่ก็ได้ เก่าสี่เก้าห้านี่ก็ได้เอามากันเลย
ค่ะ
นะ หัวปักหัวขวน ไป
รอสักครู่นะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามางวดที่ผ่านมาเข้าบนล่างนะคะแต่เข้าตัวกลับประสัน
ไป แค่นี้
เตรียมกำลังวงกลมให้นะครับชุดหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับ สามตัวละเซียน เน้นชุดใดครับ925 769และ793นะครับ
ตามนี้
มือนี้ก็มั่นใจบ่เซียน
มันใจคือเขา
มั่นใจคือเก่า
จักเปอร์เซ็นต์เซียน
80
80%
ช่วงนี้
อืมตั้งมาจะให้เพิ่นเขียนรัฐบาลไทยให้
เลขเซียนก็เดินดีมาตลอด เข้า2 อาทิตย์ติดต่อกันแล้วเนาะเซียน
แม่น
เข้าบนเข้าล่างกันหลายมือ แต่ก่อนนี่เขาตรงของก็มีมือวันศุกร์เนาะที่เขาไอ้
เอาตัวครับ
ตัวกลับ
สายรูดสายวิ่งตัวใดค่ะ
เก้า เจ้าให้เก้ามัน
เจาะให้9นะคะ
รอเซียน เขียนแล้วก็เลยค่อยเบิ่งตัวเลข ก็จักหน่อยเด้อสำหรับ100คนที่เข้ามาเบิ่ง
โอ้
ขอบคุณค่ะ FC ทุกท่าน
ได้หลายเลย น้ำไฟลอยนึง ก็แสงบอก
ไม่น้อย
โอ้ไม่น้อย
มาปีละครั้งนี้นะ
ให้เยอะมากกว่าสัตว์ FC ว่ะ ให้เยอะก็
เป็นสูตรคำนวณนะครับ
มันเป็นสูตรคำนวณเนาะแต่ว่าใครมักไปชอบสามารถคัดได้นะคะเพื่อนเอาให้ชุดเต็ม
ตัวเพิ่นเน้นให้ก็มีเห็นบ่ เอาแต่ตัวเน้นก็ได้
ก็ให้เบิ้งพี่น้องคันมักกระจัดคัดกระพานมันเป็นแนวทาง
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดจังสี่ของเพิ่นมาตลอด FC ที่ถือเพิ่นก็คัดเอาจังซี่แหละ แต่ส่วนมากแต่ FC ตัวจริงก็ เพิ่นจับจุดถือดิ
งานของคนติดตามตลอด
แม่นเพิ่นมี FC ของเพิ่นอยู่ FC เพิ่นก็ให้ติดตามให้เนาะมื้อนี้ก็ได้เดินทางมานะคะพี่น้องคะ เอา
มาจัดก็เรียกเป็นเพียงแนวทาง
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้อง
หลุดมีเข้ามีหลุดหรือว่าเนี่ย
คุณท่านเอาให้เพิ่นเขียนเนี่ยหลายคนจะได้ส่ง
ให้บุญธรรมเขียนโลด
ให้เราหลอดเอาเลยสูงสุดเราใช่
เดี๋ยวลอกเอาแม่
อันนี้ของอันตำลาว
แม่นจ้ะ
สำเล่า
แม่น
เดี๋ยวไปให้ FC เบิ่ง นี่เอาไปได้คนที่เขียนส่งให้ FC เบิ่ง
มัน
ใจเย็นๆพี่น้องเอ้ยเย็นๆคือน้ำลวกไก่นี่เพิ่นว่าอยู่
คือบ่อย เสียนรุ่นยกโลด
เนาะมันเสีย
เซียนลุนยกโลด
เลยค่ะคนยกก็ยกแต่ว่าเขียนหลายอันนะ
ได้อยู่แค่สองอันละเจ๊ของเบิ่งได้อยู่
บ่ยกบ่นี่ก็เลย
เอาใส่เข้าแม่เซียน
ตัวนี้ก็บ่ยกคือกัน
ตัวนี้ก็ยก
กลางนี่เลยเนาะเอ้า
นี่เด้ตัวมันบ่เหมือนกัน
ตัวนี้
เอาคนละข้าง
แม่น
เอามันจะได้นั่นละ
ตามสูตรเจ้าละ
โอเค
ตัวเลขมาแล้วเด้อพี่น้อง เขามาเบิ่งเขามาเบิ่ง
ตัวมักตัวสอบวงกลมบ่ครับเซียน
แม่นจะให้ละ
ตัวเจาะตัวจกด้วยครับ
ตัวโจก
สำหรับคนที่ชอบนะคะ คนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ
เจาะสูตรจกแล้วนะคะ
FC ขอมาก็จัดให้นะคะ พี่น้องโชว์ตัวเลขเกินบ่ได้นะคะเพราะว่าแอดมินจะคือทำโทษนะคะ จะโชว์ตัวเลขนานไม่ได้ให้แคปหน้าจอเอานะคะขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ
อ้าวเสียง
เด่นเก่าร่อง6กับ7เด้อครับพี่น้องเลขเด่น
เปอร์เซ็นต์มือนี่เซียน
80%
มันไปบ่
สูตรเฮายังเดินอยู่ยังอันนั้นอยู่ก็สิเข้าอยู่ในนี่ละ
คือได้ยินว่าเขามาแล้วจากอาทิตย์ก็เซียน
2 อาทิตย์อยู่
ทางช่องบ่ได้มาตามเจ้ายากโพดมาบ่พอจะเคลียร์
เข้ามา2 อาทิตย์แล้ว
โอ้2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง
ไปรีอยู่ไสไปรีอยู่ไสพี่น้อง
เซียนเป็นที่
บอก
เซียนไปหน้า
ว่าแอดมินหลี
บ่แม่นแอดมินลี่แอดมินมาเห็นแต่เฮียน
ตามนี้ด้วย
ข้องกุญแจ
แคปหน้าจอนะคะ
มื้อนี้มันใจติเซียน
จะมาใจ
เอาตัวเน้นๆให้แน่
2 ทุ่มครึ่งค่ะ
ตัวเน้นๆแถวบน
โตเน้นเน้น
มีตัวใดแน่จ้า
มี29 93 69 79นี่ละงบหน่อย
เด่นไปที่9บ่เซียน
แม่น
สามตัวที่
สามตัวกับชุดสามตัวละนั่นก็ให้925 769 793
ช่วงนี้เดินดีอยู่แม่นบ่สูตรนี่
แต่เขาอยู่มาเรื่อยๆอยู่
แต่ว่าก็บ่มั่นใจเต็มร้อยเจ้าเนาะ
บ่เต็มเลยแล้วเอาบ่ได้เป็นผู้ออกนะ
ย่านเพิ่นสั้นหนีบ่เซียน
งานเพิ่นเอาหนี้กันนะ
ตัว29 93 69
แต่วันวันมันสิเบิ่นเหมือนนี่มัน
ความรู้สึก
ยันมาเบิ้ลครับ
คันเบิ้นสิเบิ้นหยังล่ะเซียน
เบิ่นตัวเดือนมานี่แหล้วก็มี55 66 77นี่แหละ
ฟังเอาเด้อ FC เพิ่นบ่ได้ลงให้ เพราะว่าเซียนเราบ่จับเบิ่น เพิ่นบ่จับเบิ่น
เป็นวันๆ คือมันสิเบิ่นนี่ละมื้อนี้จังซี่ล่ะ
ในใจ
ในใจ
5 มกรา
ไปสู้ไม่แล้ว
เซียนลุน ข่อยมาไกล บอกสู่ข่อยฟังแหน่ ตัวมักชอบเจ้ามื้อนี้สองตัวกับสามตัวเซียน
มี 29 93 69 79 นี่แหละตัวขึ้นมากที่สุด
ครับ สามตัวเซียน
สามตัวก็ 925 769 793
มีความมั่นใจบ่ครับมื้อนี้
ก็มั่นใจคือเก่า
คือเก่า ตัวมักตัวชอบตัววงกลมเด้อครับ ข้ามโขงเซียนลุน เอาครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งได้ครับ ถ้าว่ามันหลายตัวเฮาก็เบิ่งไว้ซื้อก่อนก็ได้ครับพี่น้อง
ก็ได้
เอาแต่ตัววงก็ได้
เอาแต่ตัววงก่อนก็ได้
ค่ะ
เร่งๆ เบิ่งก่อนก็ได้พี่น้อง
มาก็เอางบหน่อยไป สี่หาง
ถือวงกลมบ่ครับ
สี่หาง
สี่หางก็มี 29 93 69 79
ผู้งบหน่อย
ย้ำอีกรอบครับ เซียนตัวใดก็งบหน่อย
29 93 69 79
ฟังไปเลยครับท่านผู้ชม
ชุดงบน้อย
ชุดงบน้อย ชอบส่วนตัว
ส่วนสามตัวเด้
สามตัวกับ 925 769 793
นั่นนะครับ ฟังเซียนลุนเว้านะครับ งบน้อย
ข้ามโขงกินตำลาวกับเซียนลุนวันนี้เด้อ FC 5 มกราคม 69 จ้า
ตัวใดก็เซียนงบหน่อยทุนหน่อย
29 93 69 79
สามตัว
สามตัวก็ 925 769 793
อันนี้สำหรับผู้งบหน่อย
งบน้อย
หรือสำหรับเซียนมัก
เซียนมักกะแม่น
งบหน่อยกะแม่น
งบหน่อยกะแม่น
เอาเซียนมักมาเซียน เอาท่านผู้ชม
ตำลาวเซียนลุนนะคะ วันที่ 5 นะคะ มกราคม 2569 ค่ะ FC
เอามันเก่งๆ เลย
เอาเข่งๆ เลยบ่
มื้อนี้เอาเข่งๆ เลยบ่ครับ
เก่งๆ แล้วงบหน่อยนะ จอให้เหลือสี่หาง เมียนรถตัว
จวดบ่
จวดเล่นบ่ ใส่ปีใหม่มาแล้วเนาะเซียนเนาะ เพราะว่ามันเป็นปีใหม่แล้วพี่น้อง
พี่น้อง
เอาเข่งเข่งงบหน่อยตัวใดบ่เซียน
งบหน่อยก็มี29 93 69 79
เข่งเข่งเลยแบบ
เคียงเคียงรถ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ไปเลย
80%
ย้ำอีกรอบนึงนะ
จะมี29 93 69 79งบน้อย
ตัวงบหน่อยเข่งเข่งพี่น้อง
สามตัวเก่งๆมีบ่เซียน
925 769แล้วก็793
สามตัวเก่งๆงบหน่อย
ข้ามโขงกินตำลาว 5 มกรา 69
ลองเบิ่งมาตามสูตรเฮาบ่จะเข้ามาอยู่ดิล่ะ
เข้ามาสองงวดตอนน้อยนั่นบ่
มา2 อาทิตย์แล้ว
นี่2 อาทิตย์เขาก็บ่ผิด
เจ้าเว้าหน่อยโพดเนาะ
ลงหัวซ้อน
เจ้าไปลี่อยู่ไส
ข่อยบ่เคยได้มาเขาก็ยากมาปัง
เจ้าก็ยากมาปังเซียนลุนก็ยากมาปังเลยบ่เจอกันเลยเนาะ
หากันบ่พอ
สรุปแนวทางตำราของเซียนลุนมือนี้นะครับ ที่วงกลมสีแดงไว้นะครับ แต่สำหรับแนวทาง 2 ตัวนะครับ จะมีอยู่ 12 ชุดเป็นชุดเต็มนะครับเนาะ สำหรับคนทุนหน่อยเพิ่นเบิ่งกลมให้นะครับ 29 93 69 79 27 และ 47 นะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ 25 46 37 06 และ 63 นะครับสำหรับแนวทาง 2 ตัวนะครับเด้อ 3 ตัวนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ วงกลมให้อยู่ 3 ชุดนะครับ 9 2 5 7 6 9 และ 93 นะครับ ตัวกัน 2 ชุดนะครับ 9 2 7 และ 603 นะครับ ตำลาวมีเท่านั้นเด้อครับเด้อ ผู้ใดมาติดตามตัวเลขของเซียนลุนนะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ โชคโชคมันมันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาขอบคุณท่านหลายๆครับเจ้า
ครับหันมานี่ต้องตรงไหมเซียนโอเค อ่ะพี่น้องเพิ่นเอาแล้วเขาเอาต่อกันเลยนะคะ สำหรับผู้ใดที่กำลังติดตามรับชมนะคะเป็นตัวเลขของ เซียนลุนนะคะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อเซียนลุนของแท้จะบอก FC ถาม
แท้ครับยิงกระเจี๊ยบอยู่
แล้วแม่นยีกะสิเออบ่นี่
เอาว่าสู่เพิ่นฟังอีกรอบเนี่ยค่ะเซียน
พี่น้อง
ขึ้นมาขึ้นชอบของ มือนี้เนาะ
ค่ะ
มี29
ค่ะ
93 69 79มันยังวิ่งรูดก็วิ่งรูดไปที่9มือนี้
ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะ
แม่น
ตำลาวเขามาจากงวดแล้วก็ค่ะ
2 อาทิตย์ละ
เขามา2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง
บนล่าง
มื้อนี้มา จักเปอร์เซ็นต์เซียน
80% นี่ละ
80เด้อพี่น้องเด้อ
80%
ตำลาววันนี้นะคะ
ตัววิ่งตัวใดก็ค่ะออกกำลังกาย
เก้าครับเก้า
เก้านะคะ
ครับ
มั่นใจใช่ไหมเซียน
ครับ เส้นที่เก้าหั่นละ
80% นะคะ
เก้าเด่นก็มูอยู่
เข้ามาแล้ว
เก้าเด่นก็มูหั่นละ ตามนั่น เนี่ยตัวเด่นเด่นกับว่ามากับมีลังเทีย
แต่ว่าคนก็อยากได้แต่ตัวเด่น
แม่น
อยากให้เด่นให้เห็นไหม
ถ่ายตรงๆหน่อย FC ว่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมา
พี่น้องหน่อย
ที่ผ่านมาที่มันเข้ากับเด่นให้ถืออยู่ บอกเขาเจ้าถืออยู่ตัววิ่งตัวรูดมันก็ได้
เอามานี่จังหน่อย
ขอบคุณนะคะที่แชร์ให้ค่ะแชร์ไปค่ะแชร์ไป ขอให้เห็นกันหลายๆคนแล้วก็ขอให้โชคดีนะคะ
เห็นบ่เนาะ เอามา
อ่ะผมขอภาพนี้เนี่ยถ้าเป็นเซิร์ฟเนี่ย
นี่
มันสิชัด นะโอเค เรียบร้อย ติดตั้งติดต่อรัฐบาลไทยแม่นบ่
เขาก็บ่ชัดแล้วพี่น้องเพราะว่าเขาก็หมุนไปใจเย็นๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่เอาอีกรอบนึงสนะเห็นไหมคะ เอารอบสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณเครือวันค่ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ คุณมีตังนำโชค
ออก
ขออนุญาตด้วยค่ะพี่น้อง อันตำไทยได้มื้อนี้อยู่บ่เซียน
สิเอาอยู่บ่
เอาแล้วเนาะ
เอามาให้
ฮอดกาฬสินธุ์นะคะ เดี๋ยวใครที่ดูคลิปนี้นะคะเดี๋ยวรอตำไทยนะคะ
เฮ็ดแล้วยังแต่ว่าของบ่ได้คัดเน้น
เอานี่ละเอาตอนนี้ละ
เอาครับตามนั้นนะครับพี่น้อง FC
เล่าก่อนเด้อพี่น้อง
ตามนั้นนะครับแนวทางตำราวเซียนลุนนะครับมันมันกันโชคดีมีโชคลาภนะครับ
โป้เนี่ยยกโป้เนี่ยโชคดีมีโชคลาภดิ
รัฐบาลไทยไปนั่ง
มาแล้ว
ค่ะ
ดูมันบ่ไป
รัฐบาลไทยก็เฮ็ดแล้วแต่ว่าบ่ได้ตัด
สิตัดมานี่ล่ะ เอาไปเลย